ครับสวัสดีด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องรถไฟ อ่าญี่ปุ่นนะครับผม Kiha นั่นเอง ซึ่งเมื่อ กันยาปีที่แล้วนะฮะ ที่ได้ เคยทำคลิปไปเกี่ยวกับว่า ทางญี่ปุ่นจะนำเสนอมอบรถไฟดีเซลราง Kiha เพิ่มให้เราอีก ยี่สิบ คันที่ปลดประจำการเมื่อปี หกสี่ นะครับ ก็ได้ความคืบหน้ามาแล้วนะฮะทุกคน นะฮะแน่นอนนะว่าตอนนั้นน่ะ เป็นงานเปิดตัวของ Kiha หนึ่งแปดสาม ครั้งแรกด้วย แล้วก็ ทางผู้ว่าเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปในตอนนั้น ก็เลยได้ข้อมูลจากตรงนั้นมาว่าทางญี่ปุ่นเขาเสนอให้เราอีก ยี่สิบ คันนะครับ ตอนนั้น ทางผู้ว่าเองก็ได้ส่งให้ทีมช่าง ไปประเมินนะครับผมสภาพ ก่อนว่าเอามาจะคุ้มไหม เอามาจะทำรถไฟอะไร ชิ้นส่วนวัสดุมันดีหรือไม่อ่าประมาณนี้นะฮะ เมื่อวันที่ หก กันยายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ก็นายนิรุตนะครับ ก็ได้กล่าวถึงรถไฟญี่ปุ่นนะครับว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีและยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปี หลังจากเคยได้รับมอบรถไฟญี่ปุ่น เจ อาร์ West ที่ยังใช้ ในปัจจุบันนี้ก็คือ เราได้เอามาปรับปรุงนะครับ ก็เป็นรถพวก วี ไอ พี อะไรพวกนี้ รถการท่องเที่ยว รถปรับอากาศนะฮะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ห้าใช่ไหมฮะ ก็ในครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นครั้งที่หกของทาง Kiha นะครับ ที่เราจะได้รับจาก เจ อาร์ West Hokkaido นั่นเอง นอกจากนี้นะฮะ เจ อาร์ East นะครับ ก็ได้เสนอมอบรถไฟดีเซลรางให้เราอีก ยี่สิบ คัน ซึ่งมีทั้งแบบห้องขับและไม่มีห้องขับที่มีสภาพดี แล้วก็มีการ ยกเลิกใช้งานไปนะครับผมก็คือปลดประจำการตามอายุไขนั่นเอง ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถผลิตรถไฟเองได้นะ พอหมดเจนเขาก็จะเปลี่ยนโละให้กับเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้ ประจำอยู่แล้วนะครับผม ก็ทางการรถไฟได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนนั้น ก็ตอนนี้กำลังรอพิจารณากันอยู่นะครับ ล่าสุดนะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเองก็ได้ออกประกาศบนเว็บไซต์นะครับ เพื่อจัดจ้างขนย้ายรถดีเซลราง ปรับอากาศรุ่น Kiha สี่สิบ แล้ว Kiha สี่สิบแปด จำนวน ยี่สิบ คัน อ่า ก็จาก เจ อาร์ East ประเทศญี่ปุ่นด้วยงบประมาณนะครับผม สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาทโดยประมาณนะฮะ อ่า แล้วก็ยังไม่ระบุชัดเจนอีกว่ามีรุ่น สี่สิบ กี่คัน มีรุ่น สี่สิบแปด กี่คันนะฮะ แต่รวมๆแล้วสองรุ่นนี้เราได้มา ยี่สิบ คัน ซึ่งแน่นอนว่าค่าขนส่งมันยักมันสูงกว่า Kiha หนึ่งแปดสาม ที่ได้มารอบที่แล้วนะครับ แต่รอบที่แล้วเราได้มา สิบเจ็ด คัน อ่า ก็ ตอนนี้เพิ่มมาอีกประมาณสักเจ็ดล้านก็ได้เพิ่มอีกสามคันก็ อ่า ประมาณนั้น ตกค่าขนย้าย ต่างๆนะฮะอยู่ที่คันละ สองล้านกว่าบาท นะ ก็อย่างว่านะฮะในปัจจุบันเนี่ยรถไฟ Kiha หนึ่งแปดสามนะครับก็เสร็จไปแล้ว สองชุดโดยประมาณนะครับผม ก็สร้างรายได้ให้กับการรถไฟไป อื้อฉาวกันเลยทีเดียวเชียว รอบละ ห้าร้อย หกร้อย บ้างล่าสุดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่พันห้าร้อย อ่า สี่พัน ค้างคืนอ่าถือว่าเป็นการกระแสที่ดีนะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกว่าอ่าชุดนี้ ยี่สิบ คันเนี้ย เอามาจะมีแผนเอาไปปรับปรุงทำรถ ไฟสินค้าหรือรถไฟโดยสารหรือรถนำเที่ยวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะก็สำหรับข่าวสารล่าสุดประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเผื่ออ่า ทางการรถไฟออกมาชี้แจงชัดเจนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมานำเสนอกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน